สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญพระยาพิชัยดาบหัก รุ่นแรกปี สิบสาม นะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากเป็นเหรียญที่พิธีดีคณาจารย์แต่ละท่านที่มาปลุกเสกก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ อ่า ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ก็ราคาหลักหมื่น ถึงขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามสภาพความความสวยตามสภาพของเหรียญนะครับ แต่เหรียญที่ได้มาวันนี้ก็ค่อนข้างสึกนะครับ แต่ถือว่าก็หาได้ยากนะครับ เพราะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ จึงอาจจะหาได้ยาก แล้วก็เป็นเหรียญที่พุทธคุณดี สภาพก็จึงเป็นสภาพใช้นะครับ ส่วนมากที่พบเจอนะครับ ถ้าเหรียญสวยๆก็ราคาค่านิยมค่อนข้างสูงนะครับ เรามาดูโดยรวมของเหรียญกันก่อนนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ เหรียญเหรียญนี้คาดว่าเจ้าของเดิมนะครับ อาจจะขัดผิวนะครับ อาจจะขัดผิวไป ก็เลยวันนี้ได้เป็นเหรียญสภาพที่สึกเลยนะครับ แต่ก็ก็ดีนะครับ เราจะได้ได้เห็นเหรียญสภาพสึกๆกันนะครับ เพราะว่าเหรียญสภาพสึกก็ค่อนข้างที่จะดูยากนะครับ เพราะว่าเส้นรัศมีเส้นแรงกระแทกอะไรก็จะไม่เหลือร่องรอยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เจอสภาพเหรียญที่สึกนะครับ เราจะได้มาเข้าใจว่าแท้ดูกันประมาณไหนยังไงนะครับ เพราะไม่เหลือรายละเอียดให้ดูเท่าไหร่แล้วนะครับ รายละเอียดค่อนข้างน้อยแล้ว อ่า เหรียญนี้นะครับ จริง อ่า ก็คือเป็นบล็อกกระสาบนะครับ ลักษณะผิวก็จะค่อนข้างเรียบตึงนะครับ ค่อนข้างเรียบตึงมากๆนะครับเพราะว่าเกิดจากแรงกระแทกที่มหาศาลนะครับ แรงกระแทกเยอะ ทำให้ผิว ผิวพระค่อนข้างเรียบ เนื่องจากเป็นบล็อกกระสาบนะครับ เรียบตึง ผิวจะค่อนข้างเรียบตึง ถ้าเกิดเหรียญสภาพดีๆนะครับ จะสังเกตง่ายคือผิวจะมีเส้นรัศมีโดยรอบ เนื่องจากแรงกระแทกที่ ที่หนักมากนะครับ ที่แรงมาก แต่นี่เป็นเหรียญที่ใช้นะครับ เส้นรัศมีก็เลือนหายไปตามสภาพนะครับ และที่สำคัญเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองด้วยนะครับ เส้นรัศมีก็เลยค่อนข้างที่จะน้อยแทบจะไม่พบเห็นแล้ว แต่เราก็มาดูตำแหน่งจุดอื่นกันนะครับ ธรรมดาแล้วปกติก็จะดูเส้นรัศมี ถ้าเหรียญที่สภาพดีๆครับ เส้นรัศมีจะวิ่งวิ่งรอบเหรียญเลย เห็นได้ชัดเลยนะครับ รอบ อันนี้สภาพที่ใช้แล้วน่าจะถูกการขัดเช็ดล้างมาด้วยนะครับ เพื่ออาจจะลอกกระไหลทองออกนะครับ ก็เลยเส้นรัศมีก็เลยไม่เหลือเลยนะครับ เป็นสภาพใช้จริงๆนะครับ เรามาสังเกตจุดไหนกันดี ถ้าเกิดเจอเหรียญสภาพนี้ครับ อันดับแรกนะครับ องค์ท่านก็จะต้องยังคมเป็นมิติอยู่นะครับ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างจะเห็นความคมนะครับ ชัดเจน ก็คือจะมีความคมจากแรงกระแทกนะครับ ปั๊มลงมา มีความคมเห็นเป็นมิติชัดเจนนะครับ เรามาเริ่มแรกดูกันที่ยอดหมวกนะครับ ตรงปลายด้านบนตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นเหรียญสภาพใช้นะครับ สภาพใช้สภาพสึกนะครับ ปลายหมวกนี้ก็จะยังคมแหลมอยู่นะครับ ถ้าเหรียญสภาพไม่ใช้จะมีเป็นเส้นแตกด้วยนะครับ คือรายละเอียดจะเยอะมาก แต่นี่สังเกตนะครับ ปลายหมวกนะครับ แหลมแหลมคมคมเลยนะครับ ยังเหลือความคมนะครับ ยังมีมิติความคม บริเวณนี้นะครับ ด้านบนจะแหลมคมนะครับ ถึงแม้สึกแค่ไหนความคมก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับ นะครับ ยังแหลมแหลมคมคมอยู่ ยังคมอยู่นะครับ และจุดต่อมานะครับสำหรับเหรียญที่สึกก็ยังสังเกตได้อยู่นะครับ ก็คือซอกหมวกบริเวณนี้นะครับ ซอกหมวกเนี่ยครับ จะลึกคมนะครับ <coughs> ลึกคมชัด ขนาดว่าเหรียญสึกแล้วก็ยังมองเห็นความคมอยู่นะครับ นี่นะครับ ยังยังยังเป็นร่อง ถ้าเกิดเหรียญถอดมา ก็จะตื้นเบอร์ ถ้าเกิดสภาพใช้อย่างนี้ก็จะไม่เหลือนะครับ บริเวณนี้นะครับมองไกลๆก็ยังเห็นเป็นร่องคมชัดอยู่เลย บริเวณนี้นะครับ ใบหน้านะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเหรียญคมๆนะครับเม็ดตาจะติดชัดเลยแต่นี่ขนาดสึกแล้วก็ยังมีร่องร่องรอยของเม็ดตาร่องรอยของใบหน้าอยู่นะครับ เนื่องจาก แรงปั๊มที่ค่อนข้างคมนะครับทุกส่วนรายละเอียดก็ยังติด ติดอยู่นะครับถึงจะใช้ สภาพใช้นะครับจนสึก ก็ยังสังเกตเห็นเม็ดตาได้อยู่ เป็นร่องร่องเม็ดตาอยู่ ถ้าเก๊สภาพนี้ก็จะมองเห็นไม่ชัดแล้วนะครับ จุดต่อมานะครับ ใช้เสื้ออ่าปกคอนะครับตรงนี้นะครับ ตามปกติแล้วถ้าไม่สึกก็จะเป็นเม็ด เม็ดเม็ดเม็ดเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่นี่เราก็ยังพอเห็นได้ชัดนะครับว่าไม่ได้เรียบไปเลยทีเดียวนะครับ ยังมีร่องรอยอยู่ เนี่ยนะครับยังมีร่องร่องนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเหรียญสภาพสวยๆจะเห็นชัดเลยนะครับก็จะเป็น ร่อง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  ไม่ได้เรียบ ไปเลยทีเดียวนะครับ ถือก็ยังถือว่าก็ยังพอเห็นนะครับว่ามีความ ถึงสภาพใช้มาก ในจุดต่อมานะครับตรงเสื้อนะครับ เสื้อบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ จะเป็นรูนะครับ จะมีรูอยู่ เหรียญแท้ก็ยังจะเห็นอยู่นะครับขนาดสึกนะครับ จะเป็นรูบริเวณเสื้อ จะสังเกตเห็นเป็นรอยนะครับ รอยรูบริเวณนี้นะครับ ละเอียดโดยรวมคมๆนะครับ ดาบนะครับปลายดาบ คม แหลม แหลมแหลมคมๆเลยนะครับ นูนนะครับ เห็นได้ชัด มีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับเส้นขนแมว ผิวแตกๆเปิดๆอย่างเงี้ยนะครับ มีลักษณะแตกนะครับ ค่อนข้างดูง่ายเลยนะครับเพราะเหรียญเป็นมีความแข็งนะครับจากโลหะ มวลสารหลายอย่างมาผสมกันนะครับถ้าผิวเปิดๆแตกๆนี่ก็เป็นอีก จุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญแท้นะครับนี่ครับ รอยแตกๆเปิดๆผิวเปิดๆนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง จุดสังเกตได้นะครับ ว่า จะพบเจอในเหรียญแท้นะครับจะเป็นส่วนใหญ่ นี่นะครับผิวแตกเปิดๆเกิดจากสภาพโลหะนะครับที่ โลหะที่แข็งนะครับพอ มาเจอแรงกระแทก ก็ทำให้เกิดผิวเปิด ชายเสื้อด้านล่างตรงนี้ ถ้าเหรียญสภาพดีๆนะครับก็จะเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนกันนะครับมีร่องรอยคล้ายๆตรงปกเสื้อด้านบนนี้นะครับแต่นี้สภาพใช้แล้วจะค่อนข้างจาง มอง ไม่ค่อยเห็นนะครับ มีดนะครับด้ามมีดคมนะครับ ข้อศอก มีความลึกนะครับ ด้านข้างนะครับเป็นมิติ ลึก ชัดคมนะครับแผลนะครับ ลงมาที่กางเกงนะครับ ด้านขา จะมี รอยรอยขอบ ตะเข็บนะครับ ก็ยังเห็นได้ชัดอยู่นะครับว่ามีความคมอยู่สำหรับเหรียญแท้นะครับเหรียญเก๊ถ้าสภาพนี้ก็จะไม่เหลือร่องรอยพวกนี้แล้วนะครับ นี่นะครับในซอก บริเวณตามซอกนะครับพยายามสังเกต รายละเอียดคมๆนะครับ ชัด ไม่เบลอนะครับ ความคมจะชัดเจนมากนะครับสำหรับเหรียญ บล็อกกระสาบนะครับเนี่ยนะครับ ขอบ รอยพับรอยย่นนะครับ ใช้กางเกง เนี่ยครับยังเห็นรายละเอียด ร่องลึกๆนะครับ นี่นะครับรายละเอียดลึกๆลึกๆคมๆลึกๆนะครับนี่นะครับลึก ขานะครับคมลึก นี่รายละเอียดนะครับ คมลึก นี่นะครับคม สำหรับบล็อกกระสาบนะครับตัวหนังสือ จะเห็นชัดเลยนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นสันคมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ถึงสภาพจะสึกจะใช้อาจจะถูกขัดมานะครับ ก็ยังมีความคมนะครับ ความคมความชัดของตัวหนังสือนะครับ ที่แทบจะแนบติดไปกับเนื้อเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ รอเรือนะครับ หัวตัวหนังสือนะครับ บริเวณที่จิกลงมาก็ยังคมนะครับ จะคมไม่เบลอ และตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมชัดเจนนะครับ ดูนะครับ คม คม คมหมดเลย นี่นะครับ ตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งเป็นมิตินะครับ ขนาดสภาพแบบว่า อาจจะถูกขัดถูกใช้มานะครับ ก็ยังมีร่องรอยความคมนะครับ เส้นแรงกระแทกนะครับ อ่าสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีแบ่งแยกบล็อกนะครับ ว่าบอเต็มบอขาดนะครับ ดูตรงจุดคำว่าพญาพิชัยดาบหักนะครับ อ่าสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญบอเต็มนะครับ ถ้าเหรียญบอขาดนะครับ ตรงบอใบไม้นะครับ บอใบไม้ช่วงนี้นะครับ บริเวณช่วงนี้จะขาดออกจากกันนะครับ ไม่ติดกันนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นบล็อกนิยมนะครับ แต่ส่วนส่วนตัวแล้วครับ โดยรวมนะครับ เหรียญนี้ ถ้าดูแท้นิยม เรียกได้ว่านิยมแทบหมดนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมนะครับ หาพบเจอได้ก็น่าเก็บนะครับ แต่ต้องดูแท้ก่อนนะครับ ดูคมๆนะครับ รายละเอียด เพราะส่วนมากสภาพที่เจอก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอสึกสึกใช้ใช้นะครับ สภาพสวยๆดีๆก็ค่อนข้างหายากนะครับ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่ดีพุทธคุณดีน่าใช้ น่าใช้แล้วก็ใช้กันมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ ใต้ฐานนะครับ ไม่มีร่องรอยชัดเจนนะครับ เป็นธรรมชาติ เหรียญ ผิวเรียบตึงนะครับ ถ้ามีรอยแตกรอยลาหรือสีที่ต่างกัน ยิ่งเป็นจุดสังเกตได้ง่ายนะครับ จะพบเจอในเหรียญแท้นะครับ ขนาดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหล่ทองนะครับ พอกระไหล่ ลอกไปแล้วก็จะมีความด่างของสี ที่แตกต่างกันนะครับ เกิดจากมวลสารของโลหะที่มาผสมนะครับ ก็เป็นอีกจุดสังเกต เพื่อภาพรวมนะครับ และมีรอยแตก เนี่ยนะครับ รอยแตก รอยกระแทกผิวเปิดนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตสำหรับเหรียญแท้ได้ง่ายอีกนะครับ เพราะว่าเหรียญแท้จะค่อนข้างมีลักษณะ ผิวเปิดผิวกระแทกเนี่ยนะครับ ร่องรอยของ ผิวเปิดนะครับผิวกระแทกแตก ครับเป็นจุดสังเกตสำหรับเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ เส้นยังพอเหลือเส้น รัศมีวิ่งบ้างนะครับบริเวณดาบนะครับ เนี่ยครับ ผมเนี่ยนะครับ การแตก การแตกนี้เป็นธรรมชาติมากนะครับคือจริงๆจะพบเจอในเหรียญแท้นะครับแต่บางคนอาจจะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าเจอคือจริงๆมันเป็นการที่ทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีรอยแตกรอยลาน ที่ค่อนข้างจะชัดเจนมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังหูเจาะนะครับ หูเจาะเรียบร้อยนะครับเป็นธรรมชาติ หูเจาะเล็กนะครับ งานค่อนข้างเรียบร้อยนะครับธรรมชาติ รูเจาะนะครับ และสังเกตนะครับใต้รูเจาะลงมาจะมีบ้างตรงนี้ก็คือเป็นจุดสำคัญอีกจุดนึงครับ ถ้าเกค่อนข้างจะบวมไปเลยไม่ไม่ไม่มี บ้างหรือร่องตรงนี้นะครับ ร่องใต้หูลงมาเนี่ยนะครับอันนี้คือจุดจุด จำสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับ เนี่ยนะครับ ร่อง ใต้นี้นะครับ ถ้าเก๊จะไม่ไม่เป็นลักษณะนี้นะครับเก๊ส่วนใหญ่จะบวมและเนื้อเต็มไปนะครับรายละเอียดตรงนี้เขาให้ไม่ไม่ชัดเจนนะครับสำหรับ เก๊นะครับ และปลายบริเวณนี้ครับจะคมๆ เนี่ยนะครับ พอฉีกมาตรงนี้จะคมๆนะครับตรงนี้จะเป็นร่อง ตรงนี้คือจุดสังเกตจุดจำเลยนะครับหนึ่งจุดนะครับถ้าพลิกหลังเหรียญมาปุ๊บ นะครับร่องนี้จะคมๆนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้ว ตัวเหรียญจะมีบริเวณนี้นะครับ จะมีความเว้าลงมา อ่ากึ่งกึ่งแอ่งกระทะนะครับจะมีความเว้าไม่ได้เต็มนูนนะครับ จะมีลักษณะเว้าลงมานะครับ นะครับถ้าสังเกตดีๆจะมีความเว้าลงมา จุดนี้เป็นจุดสังเกตแนวคอบ่าเหรียญตรงนี้นะครับจะมีร่อง และปลายปลายหัวตรงร่องนี้จะคมๆนะครับสังเกตได้ชัด เป็นแอ่งกระทะลงมานะครับ และอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับคาดว่าจะมี เป็น ตัวตัดสองบล็อกนะครับแต่เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตก็คือเป็น ข้อมูลเพิ่มเติมโดยรวมนะครับสำหรับ ตัวตัดนี้นะครับ บ้างแถบนี้จะเว้าเข้ามาลึกกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวตัดนี้ก็พบเจอบ่อยนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ฝั่ง ซ้ายมือของเหรียญนะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเว้าเข้ามากว่าอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเขาจะเต็มปกตินะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดสังเกตแต่ว่าตัวตัดคาดว่าจะมี สองตัวนะครับเท่าที่ได้ข้อมูลมาทางนี้จะเว้ากว่า นะครับ สังเกต ชัด ตัวยันตัวหนังสือคมๆนะครับ ผิวเรียบ ตึงนะครับ ตัวยันคมนะครับ ถึงแม้สึกก็ยังพบพบเห็นความคมนะครับ อ่าอันนี้ อาจจะสังเกตยากนิดนึงเพราะอันนี้เป็น เหรียญ กระไหลทองนะครับ รายละเอียดอาจจะไม่ไม่ครบถ้วนเท่าเหรียญทองทองแดงผิวทองแดงทั่วไปนะครับเกิดการเคลือบ เรายังสังเกตได้ครับว่าตัวยันด้านหลังยังคมสวยนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เราดูภาพรวมแล้วกันนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้จะมีรายละเอียดสังเกตเยอะนะครับ ก็ดูเป็นองค์รวมว่าผิวเรียบๆตึงๆตัวยันคมๆนะครับ คมเป็นแท่ง คมชัดเจนนะครับ เอามาดูด้านข้างกันเลยนะครับตัวตัด ตัวตัดจะเป็น ผิวมะระนะครับแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลนะครับตัวตัดอาจจะ แล้วก็คาดว่าเจ้าของเดิมน่าจะขัด ขอบนะครับ รอยผิวมะระเลยเห็นไม่ชัดแต่จริงๆเหรียญนี้จะเป็นผิวมะระนะครับ และเหรียญก็ค่อนข้างจะมีความหนาอยู่นะครับ บางเหรียญอาจจะหนาหนาชัดเลย ขอบข้างก็รุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้จะค่อนข้างหนานะครับ ผิวเป็นผิวมะระนะครับแต่นี่เจ้าของเดิมอาจจะขัดมานะครับ ครับธรรมชาติตัวตัดเป็นธรรมชาติมากนะครับผิวมะระ และอีกจุดหนึ่งสำคัญสำหรับขอบนะครับตัวตัด จะมีรอยแตกรอยล้านนะครับ อันนี้ลานขอบเหรียญนะครับ ถ้าพบเจอ รอยแตกนะครับ รอยปี รอยล้านเนี่ยบริเวณนี้นะครับเนี่ยนะครับอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะเป็น พบเจอในเหรียญแท้แทบทุกเหรียญนะครับจะมีรอยแตก จากแรงกระแทกนะครับเหรียญโดยเฉพาะเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าพบเจอรอยพวกนี้ คือเป็นจุดสังเกตที่ดีเลยนะครับ จะมีรอยแตก ไม่ว่าจะเป็นข้างเหรียญหรืออะไรครับเป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับจะมีสภาพนี้นะครับที่จะเป็นมีรอยแตกเกิดขึ้น ดูง่ายนะครับถ้าเจอ เจอพบเจอรอยแตกขอบตัดเป็นผิวมะระนะครับ เนี่ยนะครับรอยแตกพวกนี้นะครับ ถึงแม้จะถูกขัดก็ยังเห็นอยู่พบเจอในหลายเหรียญแท้นะครับส่วนใหญ่เหรียญแท้จะพบเจอ ขอบตัดที่ แตกนะครับ เกิดจากแรงกระแทก นะครับผิวเป็นผิวมะระธรรมชาติ นี่จุดสังเกตนะครับ ในเหรียญแท้หลายเหรียญก็จะมีการแตกอย่างนี้นะครับ นี่นี่ดูง่ายเลยถ้ามี รอยแตกพวกนี้เกิดขึ้น หูเหรียญนะครับมีมีเส้นแบ่ง ตัวนี้ก็อีกหนึ่งจุดนะครับสำคัญ โอเคนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่พบเจอ แล้วไม่ควรปล่อยหลุดมือนะครับแต่พยายามสังเกต จุดสังเกตที่บอกไปคร่าวๆนะครับ คือเหรียญจะพบเจอมีการแตกนะครับ แล้วก็คมคือคมมากนะครับขนาดสภาพสึกอย่างนี้ก็ยังคมนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่นิยมนะครับถ้าเกิดพบเจอก็น่าสะสมน่าเก็บพุทธคุณก็ดีนะครับคือครบเลยนะครับ ก็พยายามดูแท้นะครับรายละเอียดที่บอกไว้คมๆแท้ๆนะครับ ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับเพราะผมยังมีเหรียญ ที่จะเอามาให้ชมกันอีกหลายเหรียญนะครับมีจุดตำหนิ บอกจุด ตำหนิแยกเก๊แท้นะครับฝาก พี่ๆนะครับเพื่อนๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ